สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อังกอร์ก็ได้มาทำบุญที่วิหารเซียนนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจำหน่ายตั๋วค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้ามา ชมข้างในเราก็ซื้อตั๋วก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่มีค่ะ
ไหว้ขอพรด้านขวามือก่อนได้นะคะ เราจะจัดไหว้แค่จุดนี้จุดเดียวด้านในเดินชมอย่างเดียวค่ะ
จ้า
ไปขอพรด้านนี้ก่อนนะคะ มีพวงมาลัยแล้วมันถวายจ้า
ก่อนที่เราจะขึ้นไปรับชมข้างบน
จ้า
ศาลาเราก็ มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มาไหว้ขอพรก่อนนะคะเพื่อนๆ
ได้เลยแพทแพทแพท
ตรงนี้ก็จะเป็นข้างบนชั้น2นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นศาลคนจีนนะคะ รูปปั้นคนจีนค่ะ มาจากประเทศจีนเลย และนี่ก็จะเป็น รูปภาพภาพวาดของเมืองจีนประเทศจีนนะคะ ข้างบนก็จะมีรูปปั้น คน ที่สำคัญของประเทศจีนเป็นคนโบราณนะคะ ก็จะมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ จุดนี้บริเวณนี้ก็จะเป็น ข้างล่าง ตรงบริเวณ ที่ให้หัวอาหารปลานะคะ อังกอร์ก็ ให้จุดนี้ก่อน ขอพร คนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สาธุ สาธุ สาธุจ้า